ผ้าตัดชุดค่ะ ลายไทยนะคะ อันนี้เรียกว่าผ้าตัดชุดลายแพรวานะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะ คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเปลือกไม้ไฮโซมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะผ้าตัดชุดนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยพรีเมียมมากๆ ราคาชุดละ 1,490 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนนะคะ โอนเพียงแค่ 1,400 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะให้กับคุณพี่นะคะ จุฬารัตน์นะคะอยู่นะคะ เขตคลองเตยนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ รอบที่แล้วนะคะ คุณพี่นะจัดทำรีวิวตรงปกไม่จกตามาให้ด้วย ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยค่ะ คุณพี่สั่งซื้อผ้าตัดเสื้อ คุณพี่สั่งซื้อนะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าคะตัดออกมาแล้วพรีเมียมสวยมากๆคุณพี่ส่งรีวิวมาให้ดูอยู่ คุณพี่ส่งรีวิวมาให้ดูอยู่ เดี๋ยวนุ่มจะลงรีวิวนะคะ ทางโพสต์นะคะ ของช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าคะฝากดูฝากชม ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะ สนใจอยากสั่งซื้อเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ เนี่ยเป็นผ้าตัดเสื้อนะผ้าลายเนี่ยจะเป็นผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาอันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งเลย ชุดหนึ่งเลยก็คือตัดเสื้อได้แล้วก็ตัดผ้าถุงได้นะคะ หรือว่านะคะจะตัดเสื้อกับกระโปรง หรือว่าจะตัดเสื้อกับกางเกงก็ได้นะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชุดแสกชุดเดทนะคะ ชุดผ้าไทยนะคะ ในรูปแบบต่างๆ ที่คุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ สนใจก็คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สีน้ำตาลเปลือกไม้ สีน้ำตาลเปลือกไม้คือขายดีมากๆคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่านะ นี่เลยมีความนะคะได้เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เรารู้สึกนะคะทำให้เรารู้สึกนะคะ เวลาเรามองเวลาเราใส่นะคะทำให้เรารู้สึกเข้าถึงนะคะ ในธรรมชาติเข้าถึงในธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเป็นสีเปลือกไม้ เป็นสีเปลือกไม้คุณลูกค้าดูตรงนี้นะ ดูตรงลายแล้วก็ดูผ้าพื้นตรงนี้นะคะ ที่เป็นแมทกันนะ ที่เป็นผ้าตัดชุดแบบนี้นะคะ เวลาดูนะ ดูตรงนี้นะคะ อย่าไปดูตรงบริเวณหัวซิ่นแบบนี้นะคะ มันจะไม่ใช่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าตรงหัวซิ่นมันก็จะอยู่ตรงชายเสื้อนะคะยังไงมันก็ปิดลงมานิดนึงอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะเวลาเราเป็นผ้าตัดชุดเราต้องดูตรงลายแบบนี้นะเราต้องดูตรงลายแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะว่ามีความเข้ากันอะไรยังไงนะคะ ทางร้านนะคะ ก็คัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีแล้วว่าแบบเป็นผ้าตัดชุดเนาะตัดเสื้อกับผ้าถุงตัดเสื้อกับกระโปรง หรือว่าตัดเสื้อกับกางเกงได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะไปแต่งเป็นชุดแสกชุดเดทก็คือแบบใช้ทั้งลายใช้ทั้งผ้าอย่างเงี้ยคือวางรูปแบบวาง pattern ได้เลยคุณลูกค้าค่ะคือสวยพรีเมียมมากๆ 1,490 บาท 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะคุณลูกค้าค่ะ มีของขวัญของฝากมีของขวัญของฝากนะคะ เป็นตะกร้าสุดชิคมูลค่านะคะ 150 บาทแถมให้ฟรีนะคะ แถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าตัดชุดลายไทย ผ้าตัดชุดลายแพรวานะคะ ขอบอกก่อนว่ามีหลากหลายสีมากๆ มีหลากหลายสีมากๆนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปนะคะ ให้ชมได้ช็อปเนาะคุณลูกค้านะคะ ได้โจทย์สีไหนมา ได้ตรีมนะคะ สีไหนมาคุณลูกค้าแจ้งได้นะ แจ้งนุ่มได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสนใจ สีเขียว สีม่วง สีฟ้า สีแดง สีชมพูอย่างเงี้ยพี่จ๋าพี่จ๋าบอกได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มดูให้ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะพี่นะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวพามาดูพามาชมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นชุดแบบนี้แหละ สวย เป็นชุดแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาผ้าตัดเสื้อก็จะเป็นผ้าเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่แบบนี้เหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านหลังเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าตัดเสื้อของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้สีแดง อันนี้จะเป็นสีครีมอ่อนนะคะ คุณลูกค้าขาที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีขาวงาช้าง ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีขาวงาช้างนะคะ วันนี้เสื้อที่สวมใส่อยู่ก็เป็นทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยเรือนต้นนะคะ เลือกใช้นะคะ ผ้าไหมสีขาวงาช้างค่ะ คุณลูกค้าคะนี่เลย อันนี้จะเตรียมส่งให้กับคุณพี่เนาะคุณพี่จุฬารัตน์นะคะ ใส่แบบนี้ให้เลย <laughs> ของแถมก็จะอยู่ในแพ็คเลยนะคะ คุณลูกค้าขายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวมาดูมาชมเพิ่มเติม มาดูมาชมเพิ่มเติมนะคะ ในสำหรับนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าตัดชุดค่ะ ลายแพรวาผ้าตัดชุดลายแพรวานะคะ คุณลูกค้าค่ะ สีจัดหนักจัดเต็มมากเลยสีแดงจ้ะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขารับสีแดงจ้า รับสีแดงแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าจะเป็นสีเขียว สีเขียวใบไม้เลยนะ สีเขียวปีกแมงทับนะคะ สีเขียวปีกแมงทับนะคะ อันนี้สีม่วงค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าจะเป็นสีม่วงดีจ้า นี่ค่ะเดี๋ยวมีอีกนะ มีอีกนะ สีฟ้าสีน้ำเงิน นี่จ้าเฉดฟ้าเฉดน้ำเงินค่ะ เฉดฟ้าเฉดน้ำเงินนะคะ จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ นี่ละสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีฟ้าราชินีจ้า สีน้ำเงินค่ะ รับชุดไหนแจ้งได้เลย รับชุดไหนแจ้งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลย สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ นี่ค่ะ มีเพิ่มเติมค่ะ คุณลูกค้าขามีเพิ่มเติมอีกนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองทองสวยมาก เป็นลายเดียวกันนะ เป็นลายแพรวาเหมือนกันนะคะ สีชมพูบานเย็นค่ะ สีเทาเข้มค่ะ แล้วก็สีดำค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็สีดำค่ะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสีไหน ได้ธีมโจทย์ไหนจะไปงานอะไรนะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามานะ โทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ1,490 บาทนะ ราคาชุดละ 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญเนาะ มีของขวัญของฝาก มีของขวัญของฝากให้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดชุดลายแพรวา ผ้าตัดชุดลายแพรวา ราคา 1,490 บาทนะคะ ทางร้านก็มีของขวัญของฝากเป็นตะกร้าสุดชิคนะคะ มอบให้ด้วย1ใบนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย <laughs> สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งก็คือจะแถมไปในชุดเดียวกับในแพ็คเดียวกับผ้าเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะโทรมานะ 089 041 6008 089 041 6008 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะผ้าถุงที่สวมใส่อยู่นะคะผ้าถุงนะคะที่นุ่มสวมใส่อยู่รหัส B6 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะรหัส B6 ค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ เป็นผ้าถุงแบบป้าย free size เป็นผ้าถุงแบบป้าย free size ฟรีสะโพกนะคะ ใส่เอวเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะนุ่มใส่เอว 30 นะคะ รุ่นสะโพก free size นะคะ ก็คือถ้าหลังเราใส่เอว 30 ใช่ไหมเราก็ติดตะขอ ตืดๆเรียบร้อยนะคะสะโพกก็จะตกลงฟุบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะสวยๆเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะรหัส B6 ค่ะ รหัส B6 ค่ะ สนใจสั่งซื้อผ้าถุง สนใจสั่งซื้อผ้าถุงราคาสุดพิเศษเพียง 990 บาทค่ะ คุณลูกค้าคะ990 บาทค่ะ รับผืนนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะ รหัส B6 สวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นงานผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมคามมัดหมี่สวยๆค่ะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยที่มีมานำเสนอนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้แบบเนาะได้ดูได้ชมอะไรใหม่ ๆ อยู่เรื่อยๆนะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากด้วยเนาะฝากกดติดตามนะคะ ฝากกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยังไงวันนี้คลิปนี้ EP นี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะพี่จ๋าขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จุฬารัตน์นะคะ อยู่เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ จะเป็นคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูรอชม รอดูรอชมนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พี่ๆค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ